สวัสดีครับ วันนี้ร้านดับเบิลจะมาเปิดการขายอีกหนึ่งรถ touring ไซส์ใหญ่นะครับ ก็เป็นตัวอะไรไม่ได้นอกจาก Honda Goldwing นะครับ ค่ายปีกนกนั่นเองนะครับ Goldwing ก็มีประวัติอันยาวนานมากนะครับ ใครที่ขี่ Goldwing ได้เนี่ยต้องบอกว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยใครมี Goldwing ในครอบครองนี่โคตรเท่ ถือว่าสุดสุดในบรรดาบิ๊กไบค์ก็ได้นะ เพราะว่าเมืองนอกก็ทางยุโรปเองก็ต่างให้การยอมรับว่า ตัว รถ touring ของ Honda ตระกูล Goldwing เนี่ยเป็นรถที่ ยอดเยี่ยมที่สุดติดอันดับโลกเลยนะ ต้องบอกว่าติดอันดับโลกเลยนะครับ เรื่องของการออกแบบเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดในทุกๆ gen ของตัว Goldwing นะครับ ยันปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดล ของปี 03 ถึง 06 นะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ก็ ออปชั่นเยอะต้องบอกแบบนี้ คือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่า ในตอนสมัยผมวัยรุ่นเนี่ย เนาะเห็น Goldwing 1,500เนี่ยเป็นอะไรที่มันโคตรอยากได้เลยนะ ตัว1,500นี่สมัยก่อนถือว่าเทพสุดแล้ว รถอะไรมันมีช่องลม มันมีช่องแอร์ เราก็เข้าใจว่ามันมีแอร์ จริงๆเปล่านะ มันไม่ใช่มีแอร์ มันเป็นช่องลมนะครับ ที่ออกแบบมา แบบนี้ อันนี้ด้านนี้เข้าทางนี้ แล้วก็มาออกทางนี้อะไรอย่างเงี้ย เข้าตรงนี้มาออกตรงนี้ เข้าตรงนี้ไปออกข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย เวลาขับเนี่ย ด้วยความที่ว่าคอนโซลมันใหญ่เห็นไหมเวลาเรานั่งขับเนี่ยมันแทบจะบังตัวเราเลยดีกว่า มันก็เลยทำให้เราร้อน ถ้าเกิดมันมีช่องลมเพิ่มมาเนี่ย ก็จะทำให้เย็นขึ้นอันนี้ก็มีช่องลมนะ ปิดได้เวลาฝนตกนะ เวลาเปิดก็ไล่ลมได้ ขึ้นหัวลงกลางต่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็จะมีลมส่วนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ตรงซุ้มล้อด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนมาก แล้วข้อดีของตัว Honda Goldwing เนี่ยที่ผมชอบมามากๆเนี่ย โดยปกติเนี่ยเรื่องของรอยความร้อนของหม้อน้ำเนี่ยของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยส่วนใหญ่จะดูดลมเข้านะ แล้วก็มาเป่าลมออกที่ด้านข้างทำให้เราร้อนขานะทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะรุ่นนี้ Goldwing หม้อน้ำอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นแผงอยู่ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายด้านข้างรถ แล้วเขาก็ออกแบบมาดีนะ คือถ้าเกิดคุณ ขับรถไม่เร็วอะ รถติดติด ความร้อนเกินครึ่ง พัดลมไฟฟ้าทำงาน มันจะดูดลมเข้าด้านนี้ แล้วก็มาเป่าออกด้านหน้านะครับ แปลกไหมล่ะ ดูดลมเข้าข้างนี้ เป่าออกด้านหน้า หลายคนก็คงสงสัยว่าอ้าวมันก็สวนกันสิเวลารถวิ่งมันก็อัดทำให้ลมมันตัน ไม่ครับเวลาเราขับเนี่ยด้วยความเร็วเนี่ย ระบบระบายความร้อนของลมเนี่ยมันเข้าด้านหน้าอยู่แล้วเข้าด้านหน้าปะทะดันออกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตอนที่รถช้าๆหรือขี่ในรถติดที่อยู่ในเมืองเนาะ มันก็จะลมออกไปทางนี้ เพราะฉะนั้นตรงส่วนขาเราซ้ายขวาเนี่ย ร้อนน้อยมากน้อยกว่าบิ๊กไบค์หลายๆรุ่นนะต้องบอกแบบนี้อันนี้ผมชอบมากในเรื่องของการออกแบบของเขาแล้วสิ่งที่แน่นอนก็คือเรื่องของ การวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็น6สูบนะครับ6สูบ เป็น6สูบแถวนอนนะครับนอนซ้ายนอนขวาอันนี้จะเป็นสูบ1สูบ2สูบ3แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมี4 5 6นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ถ่วงเนี่ยมันต่ำเพราะว่าเป็นลูกสูบแบบนอนนะมันไม่ได้ลูกสูบแบบตั้งถ้าเกิดเป็นเครื่องอย่าง BMW เนี่ยเป็นเครื่องสูบเรียงก็จะหัวเครื่องก็จะเรียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปศูนย์ถ่วงมันก็จะสู้โกวิงได้จริงๆโกวิงเนี่ยถ้าใครเคยครอบครองใครลองขับอยู่เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นรถที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำมากๆสามารถขับรถเห็นรถใหญ่ๆขนาดนี้นะน้ำหนักเกือบ400นะแต่สามารถขี่มือเดียวเข้าโค้งได้อันนี้ผมทำมาแล้ว นะ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ทะเบียนแท้นะครับทะเบียนแท้แล้วก็ทะเบียนเลขสวยด้วยนะครับ รอจุฬาฟอ พอพานงองู919เนี่ยหมวดเก่าแล้วก็ได้เลข9หน้า9หลังเลขนี้ก็ขายได้นะแต่ว่า เราไม่ขายเราให้ไปพร้อมรถนะ เดี๋ยวราคาคันนี้เร้าใจแน่นอนเดี๋ยวรอดูรอฟังกันแล้วกันนะครับ คันนี้มีการตกแต่งเรื่องของเสาวอติดเพิ่มมันเป็นเสาวิทยุเนาะแล้วเสาวอก็ติดเพิ่มก็ทำให้รถมันดูมีมิติมากขึ้นเรื่องของเสานะครับของแต่งก็จะมีพวก rack สปอยเลอร์หลังตัวโครเมียมอะไรพวกนี้เป็นของแต่งนะไม่ได้อยู่ในของเดิมเดี๋ยวผมอนุญาตเปิดกล่องให้ดู โป๊ะนะ เก็บของได้เพียบใต้นี้มีตู้ซีดีอยู่ด้วยนะ ตู้ซีดีแต่ว่าน่าจะออกไปแล้วแล้วก็ใส่เป็นตัว digital music นี่แทนนะครับคือ ตู้ซีดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่สมัยก่อนเนี่ยมันสุดยอดนะรถอะไรที่มีตู้ซีดีแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ เรื่องของหัวเรื่องของการกระแทกก็อาจจะทำให้ สะดุดได้อันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัว USB นะครับตัวนี้เป็น USB ก็สามารถจะเสียบ thumb drive ฟังเพลงได้เลยนะครับ SD ก็ได้นะก็เป็นข้อดีของคันนี้ที่ทำมาแล้วกระจกสองหน้านะครับกระจกสองหน้า จะรู้จะสองหน้าไว้ให้ผู้ชายแต่งตัวแล้วกัน นะครับกล่องซ้ายขวานะครับ มีโช้คอัพเปิดได้ปกติมีพรมนะครับมาด้านซ้ายมั่ง นะครับพรมเดิมอยู่ครบคือเห็นไซส์เนี้ยสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะซ้ายขวาเนี่ยใส่ได้เลยนะหมวกกันน็อกเต็มใบพร้อมกับเสื้อผ้าอีกนะ คือต้องบอกว่ามันเป็นรถแนว touring จริงๆนะครับ ผมปิดแรงนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดปิดไม่แน่นน่ะ มันจะโชว์ที่หน้าจอเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำให้ดูนะครับกลมๆตรงนี้เป็นช่องเติมที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับก็มันมีที่ปัดน้ำฝนแล้วนะมันก็ยังมีน้ำอีกนะ เวลาฉีดที่ปัดน้ำฝนเพื่อล้างชิวหน้าโอ้โหอะไรมันจะเหมือนรถยนต์ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นโลโก้ทองนะครับโลโก้ทองก็จะมากับฝาครอบเครื่องคิ้วตรงกลางที่เป็นสีทองนะครับอันนี้เป็นเดิมจากโรงงานนะผมบอกแบบนี้เดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบแล้วก็ โฉมนี้เนี่ยยังมีโช้คอัพที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกนะ โช้คอัพหลังเนี่ยสามารถจะปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ นี่เลยครับ preload ได้เลยนะปรับ preload ได้เลยสูงต่ำนะครับความนุ่มความแข็งแล้วก็ memo ได้2 memo นะครับไฟหน้าเป็นซีนอนจากโรงงานแล้วยังจะมีไฟหน้าแบบที่สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับองศาไฟหน้าสูงต่ำได้อีกสุดยอด นะครับ ให้ดูรอบคันก่อนแล้วกัน คันนี้สวยมากแล้วก็ลูกค้าทำถึงนะครับลูกค้า ส่งมา service ที่ผมนะครับแล้วคันนี้ก็มาฝากขายเลยนะครับ คันนี้ถ้าดูหน้า Facebook ผมเนี่ยย้อนไปดูนิดนึงนะหรือหน้าเพจเนี่ยจะเห็นว่ามีการเปลี่ยน เรื่องของ service คันนี้ไปประมาณ service ประมาณ 50,000 นะ 50,000 บาทได้เลยนะถามว่าทำอะไรบ้างทำไมตั้ง 50,000 เปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยแน่นอนอยู่ละของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายกรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศคันนี้เป็น K&N แบตเตอรี่เดิมเป็น Yuasa ปี 19 ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเป็น Yuasa ตรงรุ่นอีกนะครับไม่ใช้ RR นะไม่ได้ใช้แบตถูกนะใช้ดีทุกอย่างยางเปลี่ยนใหม่หน้าหลังเป็นปีนี้เลยนะครับยางใหม่หน้าหลังนะครับเส้นยางยังอยู่นะ ยางใหม่หน้าหลังแล้วก็ ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับถ่วงล้อนี่ตะกั่วถ่วงล้อไม่ใช่ นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยเนื่องจากที่ว่ารถมันเก่าปีนะครับรถมันเก่าปีแล้วก็มีการเปลี่ยนปั๊มน้ำก็อาจจะผุวาล์วน้ำอาจจะตันอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนปั๊มน้ำทั้งลูกนะเบิกที่ศูนย์บิ๊กวิงมา ราคาก็เกือบ10,000 บาทแล้ว นะครับเปลี่ยนมาทั้งลูกถ้าย้อนดูเดี๋ยวจะเห็นว่าเดี๋ยวผมลงรูปรายละเอียดให้แล้วกันว่าทำอะไรบ้างคันนี้ในอัลบั้มที่ขายคันนี้แล้วกันนะจะได้เห็นปั๊มน้ำทั้งลูกคือ service มาครบนะครับแล้วก็ในส่วนของ เซ็นเซอร์เครื่องหรือว่าเรียกว่า knock sensor ที่อยู่ที่ฝาใต้ฝาครอบเครื่องฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก็คือเบิกใหม่จาก Honda Big Wing เช่นเดียวกันเบิกใหม่มาเปลี่ยนเลยนะเพราะว่ามันขึ้นโค้ดไฟ FI มันโชว์ ตอนนี้ก็คือไม่โชว์ละ เบาะหนังเดิมนะครับหนังเดิมตะเข็บเดิมทุกอย่างนุ่มมากนะ หนังนุ่มมากทั้งคนขับและคนซ้อนคือนั่งแล้วนั่งหลับอ่ะคนซ้อนนั่งหลับได้อ่ะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปี0น่าจะ07 08แล้วนะคันนี้เพราะว่า ตัวลำโพงด้านหลังเนี่ยมันใหญ่แล้วถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะมันจะลำโพงตัวที่วางแขนเนี่ยมันจะสั้นแค่นี้เองนะครับอันนี้น่าจะเป็น08ละพอดีสำเนารถเนี่ยลูกค้ายังไม่ได้ส่งให้ผมนะครับเล่มทะเบียนกำลังส่งมาอยู่แต่ว่า ด้วยความที่ว่าผมทำรถเสร็จแล้วผมส่งล้างขัดเคลือบสีเรียบร้อยแล้วก็เลย มาไลฟ์ขายเลยดีกว่าตอนนี้ว่างๆอยู่ นะครับรถก็สีเดิมนะครับสีเดิมสวยนะครับสีเดิมของเขาเนี่ยมันจะเป็นขาวมุกนะ มุกแบบมีเมทัลลิกมีเกล็ดอยู่ด้านในนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นของแต่งนะเป็นคิ้วโครเมียมแล้วตรงนี้ก็มีไฟด้วยนะเป็นของแต่งเหมือนกันนะครับสปอตไลท์ติดมาเรียบร้อยแล้วคันนี้มีไฟ strobe มาทั้งหน้าทั้งหลังเรียบร้อยแล้วไฟฉุกเฉินนะไฟขอทาง ไฟ ฉุกเฉินตรงนี้มีรอยนิดหน่อยนะเป็นรอยแมวข่วน แมวชอบมานั่งอย่าว่าแต่แมวเราคนยังอยากมานั่งเลยเพราะว่ามันนุ่ม เรื่องของระบบเครื่องเสียงก็แน่นอนนะครับก็มี CD ตัดออกไปแล้ว CD ตอนนี้ก็กลายเป็น AUX ก็คือเล่นเพลงจากไฟล์ SD หรือว่า USB ได้เลยนะครับ แล้วก็ FM ได้แต่ FM น่ะโฉมนี้ยังเป็นโฉมที่นำเข้าจากญี่ปุ่นในสมัยก่อนเนาะ ต้องบอกว่าโฉมพวกนี้นำเข้ามาในสมัยที่ Honda Big Wing ยังไม่สร้างเลยดีกว่า <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยFM เนี่ยมันก็ฟังได้อยู่ประมาณ 2-3 คลื่นเองอะนะ ถ้าใครซีเรียสเรื่อง FM ก็ไปหา ตัวรับสัญญาณบลูทูธมาต่อเข้ากับไอตัวนี่ได้นะสาย เนี่ยแจ็ค 3.5 มิลในเก๊ะนี้แล้วก็ฟังเพลงได้ นี่ภาษีขาดเดือนหน้าพอดีเดี๋ยวต่อให้เขาไม่มีปัญหา ภาษีขาดไม่ใช่มีปัญหาข้างนี้มีช่องชาร์จโทรศัพท์ให้อันนี้เป็นสวิตช์นะสวิตช์ไฟ strobe เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านี่เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่เป็นรูปปีกนกเลยนะครับ ปีกนกเลยแล้วก็คันนี้เลขไมล์นะครับเลขกิโลนะไม่ใช่เลขไมล์มันวัดเป็นกิโลคันนี้เพราะว่าเป็นสเปคญี่ปุ่น79,877 กิโลก็ตีไปสักเกือบ 80,000 โลนั่นเองถามว่าใช้เยอะไหมมันก็ไม่ธรรมดานะรถพวกนี้เป็นรถเดินทางรถ touring เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาไม่ได้ขี่ในเมืองหรอกเขาวิ่งต่างจังหวัดเขาวิ่งยาวๆนะครับเขาวิ่งยาวๆเครื่องเสียงมาก่อนเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับไฟ ABS ติดทุกครั้งนะครับความเร็วเกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันดับเองปกติ เกียร์ว่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีเกียร์ถอยด้วยนะเกียร์ถอยทำไง นี่ครับใช้ปุ่มสตาร์ทกับปุ่มไอรีเวิร์สตัวนี้นะพอเรากดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ไฟมันก็จะกลายเป็นคำว่า R นะครับเป็นสี R แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยพอกดสตาร์ทปุ๊บเนี่ย รถจะถอยแล้วมันเจ๋งตรงที่ว่าเวลาคุณกดปุ่มสตาร์ทเนี่ยเพื่อถอยรถเนี่ยสังเกตได้ว่า วิทยุจะดับไป เนี่ยตัดเสียงลำโพงไปเพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิเราเวลาถอยหลังนั่นเอง นะครับตัวนี้ระบบก็คือมันใช้ ไดสตาร์ทในการถอยหลังให้เองนะครับเป็นระบบที่เขาคิดค้นมาอันนี้ก็เจ๋งมากเพราะว่ารถไซส์เนี้ยต้องบอกว่าคุณจะไปขับจอดอยู่ไหลทางแล้วคุณจะต้องถอยหลังรถขึ้นเนี่ยคุณจะถอยยังไงถ้าคุณอยู่คนเดียวนี่ครับเขาเกียร์ถอยถอยได้เลยนะครับเกียร์ถอยเป็นระบบไฟฟ้า นะครับ ไฟหน้าแน่นอนนะครับก็เป็นซีนอนนะครับ นี่เป็นซีนอนจากโรงงานแต่ว่าไฟสูงเขายังเป็นฮาโลเจนอยู่นะอันนี้เดิม original นะครับจากโรงงานนะครับแต่ถ้าเกิดอยากใส่ไฟหน้าเป็นไฟสูงเป็น LED เนี่ยก็ใส่ได้นะไฟสูงจะอยู่ด้านบนข้างล่างนี่เป็นซีนอนจากโรงงานนะครับสปอตไลท์เป็น LED นะครับเป็น มี daylight อยู่ข้างหน้า แล้วก็พอเปิดสปอตไลท์มันก็จะติดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือมี2 step นั่นเอง เรื่องของไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแต่งนะครับ ไฟแต่ง แล้วก็ไฟที่เห็นอยู่นี่เป็นไฟ ชุด ไฟ นี่เดี๋ยวก่อน นี่ปุ๊บดูนี่ก่อนแล้วกัน นี่ ไฟฉุกเฉิน ถ่ายรูปส่งให้พี่ด้วยนะน้องกุญแจในแก้ขวา อันนี้ก็ขายแล้วนะครับ รถก็นำขึ้นรถตู้ไปส่งให้ลูกค้าที่พัทยา โอเค แล้วก็ไฟนี่ก็จะมีไฟ นี่ข้างหน้าข้างหลังเลยนะ โอ้โห มันคือรถนำขบวนดีๆนั่นเองนะครับ ไฟท้ายนี่สวยงามมาก คือรุ่นปี 08 ขึ้นไปเนี่ย 07 08 ขึ้นไปเนี่ย ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นกลมๆ แล้วก็จะเป็นแบบ two-tone นะ เป็น2สี แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นเก่าเนี่ย ที่ยังไม่ได้เป็นตัวลำโพงที่ ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็มันจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ เป็นสีแดงหมดทั้งหมด จะไม่เป็นสีแดงกับสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วยังมีอะไรอีกคันนี้มีตกแต่งเพิ่มเติมอีก นี่ แวบนี่ไฟใต้ท้อง ไฟสีน้ำเงิน โอ้โห โชว์ความพรีเมียมไปอีกนะ ไฟซ่อนด้านในนะครับ เป็น LED นะครับ ก็ ผมชอบนะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเนื่องจากเดี๋ยวนี้สำล้อมันติดกันเยอะเนาะ แต่สมัยก่อนยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าไฟพวกนี้ Midnight Run <laughs> แนวญี่ปุ่นจริงๆ ต้องติดไฟพวกนี้นะ ติดไฟ LED นี่เป็นระยิบระยับสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ปิดเปิดได้นะ เป็นสวิตช์ปิดเปิด เครื่องยนต์สตาร์ทเดินเงียบๆนะครับ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิด strobe ก่อน เหลือแต่ไฟไอ้นี่แล้วกัน เครื่องเสียงก็ โหลดเพลงฟังได้สบายๆ เปลี่ยนเพลงได้โดยสวิตช์ตรงนี้เลยนะ แล้วก็สาย mute ได้อีก mute เสียงได้อีกนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา รุ่นนี้ไฟเลี้ยวเนี่ย เวลาคุณเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวคุณเลี้ยวปุ๊บเนี่ย คุณหักรถตรงไฟเลี้ยวตัดเองด้วยนะครับ เหมือนรถยนต์ ลูกค้าโทรมา อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะ เกี่ยวกับฟังก์ชันที่ปัดน้ำฝน ก่อนนะ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้นะ ผมไม่อยากไปกดมากเดี๋ยวน้ำมันพุ่งออกมาผู้สาล้างรถละ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร volume ก็เร่งตรงนี้ก็ได้ control ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า control ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นชุดเดียวกัน นะครับ แล้วก็มี heat grip อุ่นมือ อันนี้ คือของเดิมจากโรงงานนะ ต้องบอกตรงนี้นะ ไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ โช้คอัพที่ผมบอก พอกด down ลงสังเกตไหมครับว่าตัวจอตัวนี้ โช้คอัพมันก็จะปรับลงไปเรื่อยๆ แต่ผมชอบขี่ใน ชอบขับในสไตล์ที่ low สุดนะ down สุดนั่นเองนะครับผมว่ามันนุ่มดีขี่ในเมืองแต่ถ้าเกิด ลูก คนใช้ไปขับทางไกลก็อาจจะปรับขึ้นมาแข็งหน่อยนะครับปรับขึ้นมาแข็งหน่อยเพื่อให้ รถช่วงล่างมีการ แน่นนุ่มแน่นหนึบนะครับแล้วก็ memo ได้ด้วยนะกด memo ค้างไว้ นะครับก็สามารถจะเนี่ยครับ memo ได้ แล้วก็หน้าจอก็แสดงผลได้หลายอย่างปรับความสว่างหน้าจอได้ตั้งนาฬิกานะครับแล้วก็เปิดเรื่องของ รูปกราฟิกตอน สตาร์ทรถนั่นเองนะครับหน้าจอสวยงาม เครื่องยนต์แห้งๆนะคันนี้ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ service มาหมดแล้วนะครับ รถพร้อมใช้ทีเดียว เดี๋ยวภาษีต่อให้เพราะว่าหมดเดือนหน้ายังไม่หมดแต่เดี๋ยวหมดเดี๋ยวต่อให้ นะครับระบบไฟทุกอย่างสมบูรณ์รถสวยงาม มาถึงราคาดีกว่าคุณคิดว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นี่ สมัยก่อนเนี่ยยุคที่ผมขายเนี่ยที่นำเข้ามาขายนะประมูลจากญี่ปุ่นมาแล้วมาขายเนี่ยต้องบอกว่า คันแตะล้านนะ แต่ก็ว่าไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถ Honda Big Wing เข้ามาเปิด โชว์รูม Big Bike ในไทยแล้วนะครับแล้วก็นำ Goldwing เข้ามาขายแล้วก็ราคามันก็จะถูกลงเนาะแต่ตอนนี้ Goldwing โฉมใหม่ก็ยังอยู่ล้านสามกว่านะล้านสามล้านสี่นะครับตัวนี้ก็ ใครที่ชอบโฉมนี้ไว้เดินทางนะครับก็ผมขายให้ในราคานะครับอยู่ที่ 420,000 บาทเท่านั้นเอง 420,000 บาทนะครับ service ผม service ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็นี่ข้างในยังแอบมีไฟแม่ ผมว่ามันสวยนะ ผมว่ามันสวยข้างนี้ก็เป็นไฟแบบใสแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นโฉมเก่าก็ กระจกมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้นะกระจกมันจะสั้นกว่านะครับอันนี้คือตัวโฉมปี 07 08 ขึ้นไปละ นะครับอันนี้ก็มีช่องเก็บของอีก นะครับซ้ายขวา เก็บถุงมือได้อะตัวคนซ้อนนี่สบายมากนะนุ่มมากมีเครื่องเสียงมีลำโพงให้ ถ้าอยากจะให้เสียงดีกว่านี้ก็ไปอัพรับไปแต่งเครื่องเสียงได้อีกนะครับแต่เดิมๆเขาให้มาก็โอเคอยู่นะครับไม่น่าเกลียด พักเท้าคนซ้อนนะครับเหยียบเต็มสบายนี่กันล้มนะครับกันล้มหน้าหลังนะครับเป็นโครเมียมเหมือนกันคันนี้ก็ถือว่า รถสวยนะครับราคาดี 420,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเครดิตคุณดีจาก 400,000 จัดได้เลยนะครับดาวแค่ 20,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ สิ่งที่โกวิงโฉมนี้ต้องระวังคืออะไร ดับเครื่องก่อนแล้วกัน ไหนๆจะ เหลาละเหลายาวไปเลยแล้วกัน คือโกวิงโฉมเนี้ยมันเป็นโฉมที่เริ่มต้นจนถึง ปีประมาณ 07 08 เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของตัวกล่อง ECU นะครับที่เมืองนอกมีการ recall ก็คือเคลมนะครับแต่ว่าเนื่องจากที่ว่ารถมันไม่ได้นำเข้ามาวันนี้ตอนสมัยก่อนมันไม่มีศูนย์บริการบ้านเราเนาะไม่มีตัวแทนในบ้านเราที่แต่งตั้งเพราะฉะนั้นเรื่องของการเคลมมันก็ลำบากนะครับ แล้วก็มันก็จะมีในเรื่องของปัญหาที่จะต้องมานั่งเปลี่ยนกล่อง ECU นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองเพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของบางคันวิ่งไป 20,000 โล ก็มีอาการ 30,000 โลก็มีอาการ 40,000 โลก็มีอาการอาการที่ว่าคืออะไรอาการที่ว่าคือไฟ FI มันโชว์ ไฟ FI โชว์เสร็จแล้วก็ เครื่องมีการสวิง แล้วก็หนักสุดคือเดินเบาไม่ได้ คือสตาร์ทปุ๊บเดินเบาปุ๊บรถดับเดินเบาปุ๊บรถดับอันนั้นคืออาการหนักคือต้องเปลี่ยนกล่องนะครับแต่เปลี่ยนกล่องแล้วหายไหมจบไหมจบนะครับผมเปลี่ยนไปแล้วประมาณ4คันนะครับแม้กระทั่งถ้าใครเห็นผม มี Honda w a k a r i ลุน ที่บอกว่ามีแค่3คันในประเทศไทย คันนั้นใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Goldwing นี่เองนะครับปีก็ใกล้เคียงกันเนาะปี04คันนั้นขนาดรถผมเนี่ยวิ่ง300กว่าโลนะแล้วผมก็ใช้มาใช้มาจนถึง600โล เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนสนิทผมชื่อแว่นน่ะเขาก็ขี่ Valkyrie ลุนเหมือนกันนะครับ ของเขาวิ่งประมาณ 2,000 กว่าโลมั้งถ้าจำไม่ผิดเขาก็มีอาการเรื่องของวู่ว่าวู่ว่าสุดท้ายก็ เบาไม่ได้เบาดับ ก็เขาก็สั่งกล่องมาเปลี่ยนก็จบเขายังบอกเลยว่า เบิ้ลมึงสั่งกล่องเลยเพราะว่าเดี๋ยวรถมึงก็ต้องเป็นไอเราก็ รถเราวิ่งแค่600โลมันไม่น่าจะพังอ่ะ600โลเองอ่ะใช่ไหมรถเราไม่ค่อยได้ขับก็ไม่เปลี่ยนเสร็จก็จอดไว้วันดีคืนดีสตาร์ทจะเอามาขี่ปรากฏว่าไฟ FI แม่งโชว์รอบเครื่องเริ่มมีอาการของสวิงวู่ว่าวู่ว่าแล้วสุดท้ายแล้วก็ เร่งไม่ได้ หมายถึงว่าไม่ใช่เร่งไม่ได้เร่งได้แต่ว่าเบาเดินเบาไม่ได้เบาแล้วรถมันดับ ก็สุดท้ายผมก็ต้องไปเบิกกล่องจาก ฝั่งยุโรปนะเพราะว่าญี่ปุ่นเบิกไม่ได้ก็ต้องไปเบิกกล่องจากยุโรปกล่องก็จะมาพร้อมกับกุญแจนู่นนี่นั่นก็มาใส่ปุ๊บก็จบ คันนั้นก็กลายว่าต้นทุนเพิ่มไปนะครับ <laughs> อันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะเพราะไหนๆแล้วเนี่ยคนที่เล่น Goldwing ก็ควรจะรู้ถึงข้อดีแล้วก็รู้ถึงข้อเสียของรถแต่ละปีนั้นนะครับเราไม่มีการหมกเม็ดนะเราก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยที่เจอมาในการเล่นรถเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกล่องนะครับแต่คันนี้เปลี่ยน knock sensor แล้วซ้ายขวาซึ่งเวลาเปลี่ยนกล่องเนี่ยส่วนใหญ่จะแนะนำให้เปลี่ยน knock sensor ด้วย knock sensor คือตัวอ่านค่าไอเสียที่เข้าส่งสัญญาณเข้าไปที่กล่องเพื่อให้กล่องประมวลผลในการจ่ายเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ารถไม่ใช่รถมันไม่ดีแต่มันมีปัญหาเรื่องของกล่องที่เป็นโมเดลแรกนะครับเป็นโมเดลแรกนะต้องบอกเป็นโมเดลแรกปี 2000 จนถึง 2007 2000 2007 2008 ประมาณเนี้ย กล่องโมเดลกล่อง number แรกนะครับถ้าเปลี่ยนกล่องเป็น number กล่องที่เขาแก้ไขแล้วอ่ะกล่อง number 2อ่ะก็คือมันจะไม่เป็น อันนี้ชัวร์นะเพราะว่าผม ตั้งแต่เล่น Goldwing มาเนี่ยเปลี่ยนกล่องไปแล้วเนี่ยจบทุกคันนะครับแต่คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะเพราะฉะนั้นราคาก็ไม่ได้แพงมาก 420,000 บาทนะครับรถพร้อมใช้ขับได้ปกตินะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังอีกทีดีกว่า พอผมพูดไปแล้วเดี๋ยวบางคนบอกกลัว นะครับสังเกตได้ว่ารอบเดินเบา นิ่งนะ นิ่งนิ่งมากนะครับ นุ่มๆเลยเสียงเครื่องเนี่ยนุ่มๆนิ่งๆนะครับไม่มีอาการเบาดับเพราะฉะนั้นกล่องคันนี้ยังไม่เสียนะแต่ผมก็ไม่ได้การันตีนะเพราะว่าอนาคตมันอาจจะเป็นเหมือนกับรถผมเองก็เป็นไปได้นึกออกไหม แต่ว่าณปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยมันสมบูรณ์นะครับมันไม่มีอะไรนะครับ 420,000 บาทถูกมากคุณไปหาโกวิงนะครับตัวปี 2007 2008 เนี่ย 07 08 เนี่ยราคานี้ผมว่ามันไม่มีหรอกนะก่อนหน้านี้ผมขายไปคันหนึ่งรถของเพื่อนผมเองนะก็เป็นโฉมนี้เหมือนกัน ยังขาย 600,000 กว่าบาทเลยนะ อันนี้ถูกกัน 200,000 นะอันนี้คุณก็ลองไปตัดสินใจโหวตกันดูคันนี้รถลูกค้าก็ service เรียบร้อยแล้ว เขาโอนค่า service มาให้ผมแล้วประมาณ 50,000 ต้นๆมีรายการอยู่เดี๋ยวลงให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วโควิดด้วยนะก็ตัดภาระออกก็เลยขายฝากขายคันนี้แล้วกันแต่ถ้าขายไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาอาจจะเอากลับ ไปใช้นะเพราะว่าเขาก็ทำไว้เพื่อทำไว้ใช้ แต่ว่าถ้าเกิดขายได้ก็ขายเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาคงไม่ให้ผม service จัดเต็มขนาดนี้หรอกต้องบอกว่า service จัดเต็มนะ ยางก็เปลี่ยนแบตก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแต่เปลี่ยนของดีปั๊มน้ำได้จริงๆแล้วจะซ่อมก็ได้นะ จะเปลี่ยนเฉพาะ วาล์วน้ำซีลปั๊มน้ำด้านในก็เปลี่ยนได้นะจะไอ้ที่มันผุก็อาจจะทำได้นะแต่ว่านี่เขาเบิกทั้งลูกเปลี่ยนเลยนะมูลค่าเกือบหมื่นเนี่ย ต้องบอกว่า ซ่อมถึงซ่อมถึงคันนี้ซ่อมถึง โอเคนะครับก็สนใจโทรมาได้เลย 0834414111 นะครับเงินสดก็มาคุยราคากันนะครับมาคุยราคากันได้ ทะเบียนให้เลขนี้ด้วยนะโคตรคุ้มอ่ะ919ไปแยกขาย เลขนี้ผมว่า ขายแบบเร็วๆเลยอ่ะ10,000ขายได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่รีบเนี่ยผมว่า 20,000นะจังหวะมีคนหานะพวก แนวเกี่ยวกับตำรวจนะ191919อะไรพวกนี้มันเป็นเลขที่ เลขสวยแล้วก็ ความหมายดีนะครับก้าวหน้าก้าวหลังนะครับก็ชีวิตก็มีแต่ความก้าวหน้า เจริญนะครับโอเคก็สนใจรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีก อยู่นะ รถเข้าออกเรื่อยๆนะครับถ้า ลูกค้าดูใน YouTube บางทีไม่ได้อัปเดตนะครับเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ Facebook ผมจะอัพเร็วที่สุดนะครับ Facebook ผมชื่อร้านตาเบิ้ลพิมพ์ภาษาไทยได้เลยก็จะเจอเลยนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ